ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่129ร้อยดัชนีแห่งความตายที่สร้างขึ้นมาพุ่งผ่านท้องฟ้าปะทะเข้ากับสายฟ้าสีแดง จากนั้นเกิดเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นราวกำลังพลิกกลับหัว ดัชนีแห่งความตายดูดซับพลังชีวิตและเปลี่ยนเป็นพลังทำลายล้าง ตอนที่มันปะทะกับสายฟ้าสีแดงมันได้ดูดซับชีวิตจำนวนมากแต่ยังเทียบไม่ได้กับสายฟ้าทันสวรรค์ด้วยพลังของสายฟ้าสีแดงลำแสงสีดำจากดัชนีแห่งความตายแตกกระจายจนกระทั่งหายไปสายฟ้าสีแดงลดลงอย่างต่อเนื่องแต่สีของมันสลัวลงเล็กน้อย วังหลิน มองสายฟ้าสีแดงด้วยสายตาไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจเปลี่ยนผนึกชีวิตที่เอาไว้ปกป้องตัวเองให้กลายเป็นพลังสังหาร 3,700 สายชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าพลังสังหารก็รวมกันที่ฝ่ามือ พลังสังหารมากกว่า 3,700 สายพุ่งออกไปดุจพายุโดยที่หวังหลินยืนอยู่ข้างในดวงตาเผยจิตสังหารฆ่า พลังสังหารในมือควบรวมกัน รวมกลายเป็นมังกรดำแห่งการฆ่าฟันหวังหลินมีนิสัยที่ทำอะไรตามที่เขาต้องการไม่สนว่านั่นคือสวรรค์หรือเต๋าแห่งสวรรค์หากมันต้องการฆ่าเขาเขาจะฆ่ามันโดยไม่สนว่าเป็นใคร โดยหัวใจแห่งการเข่นฆ่าและจิตสังหารมังกรที่เกิดจากพลังสังหารจึงได้รับพลังชีวิตขึ้นมาด้วยตัวเอง มังกรตัวนี้เป็นตัวแทนของเจตจำนงที่วังหลินได้ฝืนลิขิตสวรรค์ มังกรคำรามและพุ่งตรงเข้าไปกลืนกินสายฟ้าสีแดงแม้กระทั่งทันสวรรค์ก็ดูหม่นหมองเมื่อถูกเจ้ามังกรตัวนี้กลืนไปแต่ทันสวรรค์นั้นก็คือคำพิพากษาแห่งสวรรค์มีจิตสังหารแห่งสวรรค์ด้วยตัวของมันเองแม้มังกรสังหารตัวนี้จะแข็งแกร่งมันก็ยังไม่เพียงพอเจ้ามังกรพังทลายแต่การพังทลายของมันทำให้สายฟ้าสีแดงสลัวลงมาและเหลือขนาดเล็ก เสียงคำรามของมังกรยังคงดังกึกก้องในท้องฟ้าพร้อมสายฟ้าสีแดงทะลุผ่านมังกรพุ่งเข้าใส่วังหลิน ในจังหวะที่สายฟ้าสีแดงตกลงมา เส้นผมวังหลินก็เริ่มพลิ้วไหวหลังจากนั้นก็ปรากฏแสงสีดำบนนิ้วชี้ดัชนีมารแสงสีแดงในแววตาวังหลินหายไปถูกแทนที่ด้วยแสงที่มีอยู่ในดวงตาปีศาจเท่านั้นปานสวรรค์ทั้งหมดในร่างเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับเปลี่ยนกลายเป็นปานปีศาจ เนินเขาหินหยกข้างใต้เท้าวังหลิน ก่อนหน้านี้ขาวนวลได้เปลี่ยนเป็นสีดำดุจน้ำหมึกที่กำลังไหลริน พริบตาเดียวกองภูเขาหินหยกย่อมย่อมได้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ปานสวรรค์ทั้งหมดข้างในถูกแปรเปลี่ยนกลายเป็นปานปีศาจโดยสิ้นเชิงดัชนีมารดูแตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงหากซือทูหนานมาที่นี่และใช้ดัชนีมารก็จะไม่แข็งแกร่งมากกว่าวังหลินในตอนนี้นั่นเป็นเพราะวังหลินไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนปานสวรรค์ในร่างกายอย่างเดียวแต่ยังเปลี่ยนปานสวรรค์ในกองหินหยกทั้งหมดให้กลายเป็นปานปีศาจจำนวนมาก สิ่งที่อยู่ในแสงสีดำตรงปลายนิ้วไม่ใช่เพียงแค่ปานปีศาจยังมีเต่าของเขารวมอยู่ด้วยไม่ว่ามันจะเป็นเต่าสวรรค์หรือเต่าปีศาจมันยังบรรลุความต้องการฝืนลิขิตสวรรค์ที่อยู่ด้านในของวังหลินเช่นกันแสงสีดำแฝงความผูกพันอันแรงกล้า วังหลินยังเก็บความรู้สึกที่มีต่อรีมู่หวานความกล้าหาญที่กล้าต่อกรกับสวรรค์ความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติเมื่อตอนที่เขาเป็นคนธรรมดาและเจอหายนะหลายครั้ง ผ่านอันตรายมานับครั้งไม่ถ้วนขณะเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกเซียนของตนดัชนีนี้ได้ทำให้หัวใจทุกคนสั่นไหวแสงสีดำพุ่งเข้าใส่แสงสีแดงราวกับโรคกับช่วงเวลาแห่งกาลียุคดั้งเดิมแสงสีแดงคือท้องฟ้าและสีดำคือผืนดิน สีแดงตัวแทนแห่งการพิพากษาสวรรค์สีดำตัวแทนแห่งเจตจำนงต่อต้านสวรรค์การปะทะของทั้งสองฝั่งได้เกิดการสั่นสะเทือนไปถึงสวงสวรรค์ทั้งเมืองปีศาจฟ้านั้นสั่นเทาแผ่นดินไหวไปรอบภูเขาและพื้นที่รอบด้าน เกิดเสียงระเบิดดังออกมาจากพื้นราวกับมีการระเบิดอยู่ใต้ดิน พลังเหนือจินตนาการถูกสร้างออกมาจากการระเบิดเหล่านี้ ทำให้ลานจัตุรัสล่มสลายที่นั่งรอบๆพังทลายผู้คนจำนวนมากคอเหินออกมาแม่ทัพปีศาจทั้งหมดล่าถอยอย่างรวดเร็วตอนที่พวกเขารับรู้บางอย่างโดยไม่ช้าไปสักจังหวะหัวหน้าผู้บัญชาการทั้งหมดเปลี่ยนสีหน้าล่าถอยกันยกเว้นแต่หัวหน้าสวรรค์ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดและมองดูทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้าก่อนจะถอนหายใจจากนั้นสัมผัสกระเป๋านำขวดหยกออกมาเขามองแวบเดียวก่อนจะโยนให้กับวังหลินและจากไป ท้องฟ้าเหนือวังหลินสีแดงและสีดำแยกออกจากกันด้วยพลังอำนาจของธงกฎเกณฑ์ร้อยดัชนีแห่งความตายมังกรสังหารจากพลังสังหาร 3,700 สายหินหยกสวรรค์นับไม่ถ้วนที่เปลี่ยนเป็นปานปีศาจเพื่อสร้างดัชนีที่ทรงพลังที่สุดที่วังหลินสามารถสร้างขึ้นมาได้ ในที่สุดแสงสีแดงก็ถูกลบออกไปหลังจากเจอวิชาทั้งหมดนี้รวมเข้าด้วยกันเมื่อแสงสีแดงหายไปแล้วพื้นดินก็หยุดสั่นไหวทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มกลับคืนสู่ปกติแต่จังหวะนั้นเกิดอาการตื่นตระหนกจากผู้คนนับไม่ถ้วนในเมืองปีศาจฟ้าสร้างบรรยากาศหดหู่ไปรอบทั้งเมือง ขณะที่สายฟ้าสีแดงหายไปใบหน้าวังหลินก็ซีดเขารับขวดหยกที่หัวหน้าผู้บัญชาการส่งมาข้างในมีเม็ดยาอยู่หนึ่งเม็ดแต่เขาไม่ได้กินมันเพียงแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ตัวเขาไม่เชื่อว่าสวรรค์จะส่งสายฟ้าทันสวรรค์มาเพียงสายเดียวจริงๆหากต้องการฆ่าใครสักคน ชายหนุ่มบนเรือก็มองบนท้องฟ้าด้วยใบหน้าเคร่งขรึมซึ่งเกิดจากร่องรอยอาการตกใจเมฆแดงไม่ได้หายไปแต่ไม่มีการตอบสนองรุนแรงอีกราวกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสงบแต่ความสงบได้สร้างแรงกดดันที่มองไม่เห็นล้อมรอบฟ้าดินเอาไว้ นี่มันท่าทางชายหนุ่มเปลี่ยนไปไม่เก็บอาการสงบเหมือนก่อนหน้าก่อนจะก้าวเท้าและหายตัวไปเขาปรากฏตัวอีกครั้งกลางท้องฟ้าเหนือเมืองจักรพรรดิ ตอนที่เขาเข้าไปใกล้ก้อนเมฆทันสวรรค์จึงอดไม่ได้จะรู้สึกชา ครั้งนี้ดูเหมือนว่าต้องยื่นมือช่วยเสียแล้ว แทบในจังหวะเดียวที่เขาปรากฏตัวพันยื่นมือออกไปหาวังหลินเขากำลังพาวังหลินออกจากเมืองจักรพรรดิเพื่อให้ผ่านทันสวรรค์หากทันสวรรค์เป็นสิ่งแรกที่เขาคิดเขาคงไม่ต้องระวังอะไรแต่ตอนนี้ทันสวรรค์กำลังทำให้เขาเกิดความรู้สึกแย่ เพียงแค่เขากำลังยื่นมือไปแต่กลับหยุดกึกและมองท้องฟ้าเขาถึงกับยิ้มเจ้าเด็กคนนี้ถูกทันสวรรค์ล็อกเป้าไปแล้วข้าไม่มีความสามารถจะเลื่อนเขาออกไปได้ จากนั้นชายหนุ่มก็สูดหายใจ และอ้าแขนออกไปโดยไม่ลังเลร่างกายกระพริบเปลี่ยนจาก1เป็น2จาก2เป็น4และพริบตาเดียวก็เปลี่ยนเป็น8คนชายหนุ่ม8คนหน้าตาเหมือนกันเคลื่อนไหวทั้งหมด8เมืองรอบเมืองจักรพรรดิกระตุ้นวิชาเคลื่อนย้ายระดับสูงให้ออกไปทันทีวิชานี้ใช้ยากมากแม้กระทั่งคนใช้ยังต้องใช้เทคนิคลับเพื่อให้สามารถดึงมันออกมาทำงานได้ เพียงเขาทำทั้งหมดนี้เสร็จแล้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนไป ก้อนเมฆสีแดงบนท้องฟ้ารวบรวมเหนือเมืองปีศาจฟ้าจากนั้นสัมผัสแห่งอำนาจออกมาจากก้อนเมฆสีแดงก่อนจะปกคลุมทั่วทั้งเมืองชายหนุ่มอยู่กลางท้องฟ้าด้านนอกเมืองและเมื่อรับรู้อำนาจนี้ได้สีหน้าจึงเปลี่ยนไปอีกครั้ง นี่มันอำนาจสวรรค์เขารีบล่อนลงบนพื้นโดยไม่มีความลังเล อำนาจสวรรค์ได้ปรากฏข้าสงสัยจริงว่าท่านบรรพชนจะปรากฏตัวหรือไม่วังหลินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ยืนอยู่บนสนามประลองที่แตกกระจัดกระจายดวงตาที่ไม่ยอมอ่อนข้อไม่ได้เปลี่ยนไปเลยการลงโทษแห่งสวรรค์ครั้งที่สองได้คลายลงมาแล้ว ครั้งนี้ท่านสวรรค์ปรากฏในรูปแบบของอำนาจสวรรค์อะไรคือสิ่งที่เรียกกันว่าอำนาจสวรรค์ อำนาจสวรรค์ก็คืออำนาจสวรรค์ เมื่ออำนาจสวรรค์เคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทำลาย เมื่ออำนาจสวรรค์เคลื่อนไหวท้องฟ้าจะเปลี่ยนสี เมื่ออำนาจสวรรค์เคลื่อนไหวจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดต่อต้านมันได้เจ้าต้องยอมจำนนภายใต้อำนาจสวรรค์การอยู่ใต้สวรรค์คือการอยู่ในอำนาจของมัน นี่คืออำนาจสวรรค์ขณะอำนาจสวรรค์ตกลงมาพลังที่ทรงพลังออกจากท้องฟ้าก้อนเมฆสีแดงมหาศาลได้ตกลงมา1นิ้วการลดลงมา1นิ้วได้ทำให้พื้นจัตุรัสที่แตกสลายอยู่ระเบิดออกทุกที่คลื่นกระแทกที่เกิดจากแรงระเบิดไม่ได้กระจายออกไปแต่ถูกบังคับให้ลงไปยังพื้นดินด้วยแรงกดดันนี้ ภายใต้อำนาจสวรรค์แม้แต่คลื่นกระแทกที่ไม่มีคุณสมบัติพอให้เกิดฝุ่นก็ยังแตะขึ้นมา วังเหรียญเขารู้สึกราวกับร่างกายนั้นราวกับค้อนหนักๆหลายล้านช่างเขาได้ยินเสียงแตกในร่างกายขณะวังหลินได้เจอกับภาพมายาที่เขากำลังถูกโรคบดขยี้เป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่เขาบ่มเพาะภายใต้แรงกดดันจากสายแร่วิญญาณในสำนักหลอมวิญญาณตอนนั้นระดับบ่มเพาะของเขาไร้ค่าและวังหลินได้ถอยกลับกลายเป็นคนธรรมดา ไม่นานที่อำนาจสวรรค์เคลื่อนไหวอีกคราก้อนเมฆสีแดงทั้งหมดตกลงมาอีกครั้งคราวนี้แรงกดดันเพิ่มมากขึ้นและพระราชวังที่ล้อมรอบสนามประลองได้พังทลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย การล่มสลายนี้กระจายออกไปอย่างบ้าคลั่งโดยมีวังหลินเป็นจุดศูนย์กลาง อำนาจสวรรค์ตกลงมาช้าๆแทบในพริบตาเดียวส่วนหนึ่งของพระราชวังจักรพรรดิได้เริ่มพังทลายแล้วขาของวังหลินไม่ได้ขยับแต่เกิดกลิ่นอายแข็งข้ออันรุนแรงระเบิดออกจากร่างเขา วังหลินก็เงยหน้าข้าจะไม่ยอมจำนนสายฟ้าระเบิดออกมาจากก้อนเมฆพร้อมกับเริ่มตกลงมาอีกค่ะ1 นิ้ว1 นิ้วคราวนี้มันตกลงมา3 นิ้วอำนาจสวรรค์ตกลงมาบดขยี้พื้นปฐพีส่งเสียงราวกับไม่สามารถทนต่อแรงกดดันได้ต่อไปสิ่งก่อสร้างทั้งหมดภายในพระราชวังจักรพรรดิถูกบดขยี้ภายใต้แรงกดดันนี้ เมืองจักรพรรดิในแคว้นปีศาจฟ้าที่ยืนหยัดมาหลายพันหลายหมื่นปีแปรเปลี่ยนกลายเป็นฝุ่นยกเว้นแค่กองปีศาจณตอนนี้ท้องฟ้ากำลังพังทลาย นี่คืออำนาจสวรรค์คนจำเป็นต้องอยู่ภายใต้อำนาจสวรรค์หากไม่ยอมมันจะต้องถูกบดขยี้ให้ตาย หากสวรรค์ต้องการฆ่าเจ้าต้องตายเมืองจักรพรรดิเปลี่ยนเป็นเศษซากความโกรธเกรี้ยวระเบิดพุ่งออกมาจากใต้ดินบัดซบทัณฑ์สวรรค์เจ้าตัวร้ายกล้ามาทำร้ายเมืองหลวงของแคว้นปีศาจฟ้าของข้าเชียวหรือ บัดซบบัดซบเจ้าควรต้องตายและทัณฑ์สวรรค์นี้จะสูญสิ้น ฮ่าฮ่าทัณฑ์สวรรค์เยี่ยมบรรพชนของข้ารอดพ้นผ่านทัณฑ์สวรรค์มาได้ข้าอยากเห็นเสียจริงว่าทัณฑ์สวรรค์นี้มันทรงพลังแค่ไหนกันเสียงระเบิดความโกรธแค้นดังออกจากใต้ดินจากนั้นเสียงดังสนั่นออกมาจากพื้นด้านล่างไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเสียงฟ้าคำรามของทัณฑ์สวรรค์ คลื่นกระแทกอันทรงพลังห้าสายพุ่งออกมาจากใต้ดิน แม้อำนาจสวรรค์จะพยายามสะกดเอาไว้แต่คลื่นกระแทกยังสามารถฝืนตัวเองขึ้นมาบนอากาศได้ ชายชราผมขาวห้าคนดวงตาเต็มไปด้วยปานปีศาจพุ่งออกมาพร้อมคลื่นกระแทก เพียงแค่มองพวกเขาก็สามารถสัมผัสถึงการผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ท่อนบนผอมแห้งเปลือยเปล่าแต่ร่างกายนั้นกลับแทบปลดปล่อยกลิ่นอายดั้งเดิมก้อนเมฆสีแดงในท้องฟ้าหมุนและปั่นป่วนรุนแรงคอยลงมาเพิ่มอีก3 นิ้วพื้นดินเมืองหลวงแตกกระจายหยดโลหิตออกจากรูขุมขนทั้งหมดบนร่างวังหลินเกิดเสียงเลือดเนื้อและกระดูกกำลังบดขยี้เขารู้สึกเหมือนมีภูเขานับไม่ถ้วนกำลังทับอยู่บนตัว ขาวังหลินยืนตั้งตรงขณะพื้นดินใต้ฝ่าเท้าพังทลายเท้าของเขาจมลึกลงไป จนเลยเข่าแรงกดดันจากอำนาจสวรรค์ตรงเข้าสู่วิญญาณของเขาราวกับมีเสียงแห่งอำนาจกำลังคำรามอยู่ในวิญญาณวังหลินฝืนอดทนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและไม่ได้กล่าวสิ่งใด ไม่เพียงแต่ชายชราทั้งห้าคนที่รู้สึกดีไม่อยู่ใต้อำนาจสวรรค์แต่พวกเขา ยังเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแต่ละคนลอยขึ้นไปอยู่กลางท้องฟ้าภายใต้แรงกดดันแบบนี้สบายมากไม่ต้องสงสัยเลยที่ท่านบรรพชนได้บอกว่าอำนาจสวรรค์เป็นเพียงแค่ลมตดแรงกดดันแบบนี้สบายพอจะทำให้ข้าสาปแช่งเสียจริงๆสวะแล้ว เหล่าบรรพชนพูดเรื่องนี้ตอนไหนกันพวกเขาพูดว่าเต๋าแห่งสวรรค์คือสาวสวยชัดๆหากเจ้าไม่ต้องการให้มันกดทับบนตัวเจ้าก็เพียงแค่ผลักนางลงและกดนางแทน พวกเจ้าทั้งสองพูดเรื่องเหลวไหลอะไรกันข้าอ่านบันทึกที่บรรพชนทิ้งเอาไว้หลายร้อยรอบทำไมข้าไม่เคยอ่านเจอเรื่องพวกนั้นชายชราทั้งห้ากำลังทะเลาะกันอำนาจสวรรค์ยิ่งโกรธเกรี้ยวก้อนเมฆสีแดงคล้อยต่ำลงมาอีก8 นิ้ว พื้นปฐพีส่งเสียงคำรามพื้นดินทั้งเมืองจักรพรรดิถูกบดขยี้ แม้ว่าคลื่นกระแทกไม่อาจกระจายบนผิวหน้าได้ มันกระจายไปทั่วพื้นดินราวกับมังกร ชายชราห้าคนหยุดพูดคุย ร่างกายถูกตีกลับ ฝ่ามือร่องหนก็ตบไปที่พื้นดินวังหลินอยู่ตรงกลางอำนาจสวรรค์เสียงบทขยี้ออกมาจากร่างกายเขาจมลงไปลึกขึ้นคราวนี้ร่างจมลงไปครึ่งท่อนชายชราห้าคนลุกขึ้นมาชี้ไปที่ท้องฟ้าข้าเป็นลูกหลานของปีศาจโบราณซึ่งอยู่นอกเมืองกฎแห่งสวรรค์เจ้าเป็นแค่ทันสวรรค์แท้ๆกลับทำตัวบัดซบขณะทั้งห้าสาปแช่งพวกเขาลอยตัวขึ้นครั้งนี้ปานปีศาจพังพลูออกมาจากร่างกายปานปีศาจหนาปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองปีศาจโดยทั้งห้าคนยืนอยู่ตรงกลาง อำนาจสวรรค์สั่นไหวก้อนเมฆสีแดงก็คล้อยต่ำลงมาคราวนี้ มันค่อยๆลงมาถึง10 ฟุตจังหวะนั้นราวกับมีมือยักษ์ทุบลงที่เมืองปีศาจฟ้า ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นฝุ่นผงในพริบตารอยร้าวปรากฏบนพื้นพร้อมกับเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว รอยร้าวนี้มีขนาดใหญ่มากพื้นดินด้านใต้เมืองปีศาจฟ้า ถูกฉีกขาดสะบั้น วังหลิน กากโลหิตอย่างแรงร่างกายส่งเสียงกำลังพังทลายตอนนี้ถูกกดลงสู่ใต้ดินทิ้งไว้เพียงแค่หลุมลึกชายชราห้าคนกำลังพุ่งเข้าใส่ก้อนเมฆก็ตกลงสู่พื้นทิ้งหลุมลึกเอาไว้หนึ่งนั้นเกี้ยวกาดมากเจ้าสวะท่านสวรรค์เจ้าทำลายเมืองปีศาจฟ้าของข้ามาสู้กันให้ถึงตายไปเลย ตอนนี้วังหลินไม่รู้สึกอะไรข้างนอกอีกแล้วเขาจมอยู่ใต้ดินแล้วสูญเสียความรู้สึกทั้งหมดเส้นชีพจรวังหลินเสียหายกระดูกมีอาการกำลังแตกหักหากคนไม่ยอมแพ้เมื่อสวรรค์ต้องการฆ่าเขาไม่มีทางจะรอดไปได้ดวงตาวังหลินก็เบิกกว้างแม้กระทั่งตอนนี้สายฟ้ายังคงเต็มไปด้วยกลิ่นอายไม่ยอมแพ้ร่างกายวังหลินสามารถบดขยี้วิญญาณดั้งเดิมสามารถบดขยี้ได้แต่หัวใจแห่งเต๋าของเขาไม่ยอมแพ้ตราบใดที่เซียนต้องการฝืนลิขิตสวรรค์และบ่มเพาะพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการลงทัณฑ์ของสวรรค์เต๋าสวรรค์ไม่ได้กลัวพวกเซียนที่กำลังซ่อนเอาไว้แต่เมื่อพวกเขาซ่อนมันจิตใจจะไม่มีการต่อต้านอีกต่อไป สิ่งที่เต๋าสวรรค์กลัวจริงคือคนที่ไม่หลีกเลี่ยงแต่เผชิญหน้ากับมัน พวกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ สวรรค์จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามารถรบมันออกไปได้ เจ้าไม่ใช่คนแรก และเจ้าไม่ใช่คนสุดท้าย เมื่อเผชิญหน้ากับขั้นเทวะอื่นๆ พวกเขาจะคอยตามสวรรค์หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงมัน ดังนั้นท่านสวรรค์จึงไม่มาถึง แต่เจ้าเลือกเผชิญหน้ากับมัน ถึงทำให้ท่านสวรรค์ลงมาหาเจ้า เต๋าแห่งสวรรค์ไม่ยอมให้เกิดการฝืนลิขิตฟ้ารูปแบบที่3นานมาแล้วเมื่อยามที่จักรวาลถือกำเนิดขึ้น ครั้งแรกมีเผ่าเก่าแก่ทัดเทียมเต๋าแห่งสวรรค์ สมาชิกเผ่ามีพลังอย่างมาก พวกเขาใช้พลังนั้นเพื่อสร้างเต๋าของตัวเอง และใช้พลังนั้นเพื่อต่อสู้กับสวรรค์ บางคนมีวิชาอันน่าอัศจรรย์ สามารถทำลายเต๋าและใช้วิชานั้นเข้าต่อกรกับสวรรค์ มีคนที่เดินบนเส้นทางแห่งการเข่นฆ่าด้วยเช่นกัน พวกเขามีชีวิตอยู่ในการเข่นฆ่าและใช้ความตายเพื่อเข้าต่อต้านสวรรค์ พวกเขาเรียกตัวเองว่าบัญชาโบราณ ท่านสวรรค์ไม่อาจทำลายร่างพวกเขาได้ อำนาจสวรรค์ก็ไม่มีผล พวกเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่ฝึกฝนไปพร้อมกับการฝืนลิขิตสวรรค์ หลังผ่านไปหลายปีนับไม่ถ้วน บัญชาโบราณแยกออกจากกัน กลุ่มคนที่มีพลังอำนาจสุดขั้วเรียกตัวเองว่าเทพโบราณ ส่วนคนที่เดินบนเส้นทางแห่งการฆ่าฟันเรียกตัวเองว่ามารโบราณ กลุ่มคนที่ควบคุมวิชาและพลังเรียกตัวเองว่าปีศาจโบราณ พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่สองที่บ่มเพาะไปพร้อมกับฝืนลิขิตสวรรค์ เสียงเบานั้นดังอยู่ในหัววังหลิน แม้ว่าร่างวังหลินจะได้พังทลายไปแล้ว แต่ในใจยังคงได้ยิน ท่านเป็นปีศาจโบราณหรือ ข้าเป็นปีศาจโบราณ ทว่าข้าไม่สมบูรณ์ ตอนที่ข้าตื่นขึ้นมาข้าอยู่ภายในกองปีศาจ ข้ารู้สึกว่ากองปีศาจนี้เคยเป็นของข้ามาก่อน นานมากแล้วที่ข้าไม่สามารถออกไปได้ไกลมากกว่ากองปีศาจ ข้าจึงใช้วิชาเพื่อสร้างทะเลสาบมังกรและสั่งสอนผู้คน ข้ารู้สึกว่าในดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้มีตัวตนที่เหมือนกับข้าอีก8คนในต่างแคว้น พวกเขาทั้งหมดเลือกวิธีเดียวกับข้า สร้างบางอย่างคล้ายกับทะเลปีศาจมังกร และเริ่มสั่งสอนผู้คน ข้าสื่อสารกับตัวตนคล้ายกับข้าพวกนั้นมานานมาก แต่เราไม่เคยตัดสินกันอย่างลงตัว ทุกตัวตนเหมือนข้าต้องการกลืนกินคนอื่น เพื่อให้ตนเองแข็งแกร่งมากขึ้น บางทีนั่นเป็นหนทางเดียว เพื่อให้เราสมบูรณ์แบบ นั่นเป็นเหตุผลว่าสงครามระหว่างเก้าแคว้นที่มีต่อเนื่องกันมายาวนานในดินแดนวิญญาณปีศาจ การปรากฏตัวของเซียนได้ขยายสงครามที่ไม่วันจบสิ้นนี้ออกไปมาก เป็นเหตุผลที่เซียนเช่นเจ้าถูกยอมให้เข้ามาในดินแดนวิญญาณปีศาจ วังหลินก็ถามว่าท่านต้องมีเหตุผลในการปรากฏตัวและบอกกับข้าเรื่องนี้ทั้งหมด ถูกต้องข้าสามารถช่วยเจ้าซ่อมแซมร่างกาย และช่วยเจ้าทะลวงผ่านทันสวรรค์ไปได้ข้ายังสามารถให้พลังอำนาจกับเจ้าในแคว้นปีศาจฟ้า แต่เจ้าต้องทำบางอย่างให้ข้า เจ้าต้องไปเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์8ชิ้นของทั้ง8แคว้นมา วังหลินก็คิดข้าเป็นแค่เซียนฝืนลิขิตสวรรค์ในดินแดนวิญญาณปีศาจที่อยู่มานานแสนนาน วังหลินยังพูดไม่จบแต่เสียงก็ขัดจังหวะ เจ้าไม่ใช่เซียนฝืนลิขิตสวรรค์คนแรก เจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ฝึกฝนบนเส้นทางของเทพโบราณ ข้าสามารถสัมผัสกลิ่นอายของเทพโบราณได้ กลิ่นอายนี้เบาบางมาก แต่มันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ผู้คนของดินแดนวิญญาณปีศาจที่รู้แจ้งมาจากข้าไม่อาจทนพลังของข้าได้ ร่างกายแต่ละคนไม่สามารถทนต่อพลังของข้า หากว่าพวกเขาแข็งแกร่ง มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เพราะข้าเป็นเผ่าที่แตกต่างกัน แม้ร่างกายของเซียนจะดีกว่าร่างของผู้คนที่นี่เพียงเล็กน้อย แต่มันยังมีข้อจำกัด มีน้อยคนมากที่สามารถทนพลังข้าได้ เจ้าเหมาะสมมากกว่าใครคนอื่น นั่นคือเหตุผลที่ข้าเลือกเจ้า วังหลินก็คิดและบอกว่าซ่อมแซมร่างกายข้าและส่งพลังที่ต่อต้านสวรรค์มา ตามที่เจ้าขอ ในวินาทีนั้นร่างกายวังหลินที่จมอยู่ใต้ดิน ส่วนลึกกับล้อมรอบด้วยพลังมหาศาล ร่างกายฟื้นฟูด้วยความเร็วสูง จนมองเห็นด้วยตาเปล่า เส้นที่ประจรกับเชื่อมต่อกัน และกระทั่งทนทานมากกว่าแต่ก่อน กระดูกประสานต่อกัน ฟื้นฟูมาได้อย่างสมบูรณ์ความแข็งแกร่งแต่ละส่วน เพิ่มมาได้มากกว่าเดิมหลายเท่า โลหิตและเลือดเนื้อฟื้นฟูมาได้ทันที เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ปานสวรรค์เคลื่อนไหวตามเส้นที่ประจรของวังหลิน และท่องผ่านไปทั่วร่างกาย เวลาเดียวกัน พลังมหาศาลที่ล้อมรอบเขาอยู่นั้น ได้หดลง แทรกเข้าไปยังร่างกายด้วย บนพื้นผิวชายชรา5คนเพียงแค่ปีนออกมาจากหลุมลึก และกำลังสาปแช่งอีกครั้ง ทว่าขณะนั้นคนทั้งห้าก็ตกตะลึง และมองหลุมของวังหลิน หนึ่งในนั้นพูดว่า นี่มันกลิ่นอายของท่านบรรพชนใช่ไหม ดูเหมือนจะเป็นกลิ่นอายของท่านบรรพชน ร่างวังหลินก็ลอยออกมาจากหลุม เส้นผมก็พลิ้วไหว ดวงตาหลับสนิท แต่มีปานปีศาจจำนวนมาก กระจายออกจากร่าง ตัวเขาลอยขึ้นเหนืออากาศภายใต้แรงกดดันของอำนาจสวรรค์ ราวกับว่าในตอนนี้แรงกดดันไม่มีผลต่อเขา วังหลินลอยขึ้น ปานปีศาจที่ออกมาจากร่าง ควบแน่นด้านหลัง ก็เกิดเป็นภาพดวงตาขนาดยักษ์ ภาพดวงตามีสองแขน และปลดปล่อยกลิ่นอายทะมึน และผิวหนังสีม่วงเข้ม ขณะมันปรากฏก้อนเมฆสีแดงปลดปล่อยเสียงคำรามระเบิดออกมา นี่มันราวกับปีศาจได้ถือกำเนิดขึ้น โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ